สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอยฮานอยเราจะมีกันทุกวันเนาะค่ะเนาะ4โมงครึ่ง5โมงครึ่ง6โมงครึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ทุ่มครึ่งเอาซ้ายขยันไปฮานอยพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแต่ละมื้อเข้ากันไปจูๆเนาะของแมวน้อยนำโชคเมื่อวานเข้าสุดๆพ่อแม่พี่น้อง แตกบนล่างเนาะแล้วก็ของฝากจากแมวน้อยนำโชคกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของเซียนๆกันเลยค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของแมวน้อยนำโชค เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดผู้หมานดีใจนำเนาะเข้าไปรอบกาชาดฮานอยเมื่อวาน ไปรอบเดียวแต่ว่าไปจุจุไปรอบเดียวไปจุจุเข้าทั้งบนทั้งล่าง ดีใจกับคนที่ได้เด้อค่ะ แต่ถ้าไผยังบ่ทันได้มาติดตามชมใหม่เนาะเพราะว่ามี FC แฟนคลับตามของแมวน้อยนำโชคอยู่แล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณ แมวน้อยนำโชคเด้อที่ให้น้ำพริกมาเนาะให้น้ำพริกผัวใหม่พะนะมาตั้งชื่อเป็นตาหน่ายแท้คือเขาท่าคือมาตั้งชื่อถูกใจมาดามแท้ผัวใหม่ย่อมดีกว่าผัวเก่าพะนะเพิ่นว่า แล้วมาตั้งชื่ออันน้ำพริกผัวใหม่พะนะเอาพ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บลองเบิ่งแล้วคันผู้ใดต้องการออเดอร์ก็สั่งมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยของเพิ่นแซ่บอีหลีเนาะค่ะเนาะสำหรับคุณชอบน้ำพริกแบบเป็นผงๆเนาะบ่แม่นแจ่วบองบ้านเฮาเด้พ่อแม่พี่น้อง เป็นน้ำพริกไทยแหน่จักหน่อยเนาะเอาข้าวเหนียวก็แซ่บข้าวเจ้าก็อร่อยอ่ะใครจะตามของแมวน้อยนำโชควันนี้ แมวน้อยนำโชคให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย7กับ9 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี7 37 97 47 94ตัวกันก็จะเป็น43เด้อค่ะเด้อตัวกัน43 3ตัว2หาง794 394เด้อค่ะ2ตัวเน้น3หาง เน้นไปที่47 97 94 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคเนาะเพราะว่าของเพิ่นเข้าไปตัวเน้นตัวจอเด้ค่ะเขาตัวเน้นตัวจอเข้าทั้งบนทั้งล่างรอบกาชาดเนาะอ่ะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ มื้อนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดบ่ไปเที่ยวทางใดกะ ไปเที่ยวฮานอยมื้อแลง ตอนบ่ายเนาะ4:30 5:30 6:30เนาะค่ะเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของ เลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้าไปแล้วเด้อพอบอกไปเนาะ เข้าไปที่93ตรงๆแต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอเน้นให้แค่2หางพ่อแม่พี่น้องวันนี้วันใหม่ ไปใหม่ผู้ใดจะตาม เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้ รูด4หน่อยถึง5หน่อย0กับ2 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี05 06 25 26เบิ้ลก็จะเป็น00 22 3ตัว3หาง025 026 002 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่25 26 3ตัวเน้นหางเดียว025แคปหน้าจอถ้าใครจะตาม เลขลับนางฟ้าวันนี้เนาะค่ะเนาะอากราบขอบบุญขอบคุณ เลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางส่องเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัยเข้าไปรอบ VIP เนาะค่ะเนาะ51ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองเกือบมันแตก3ตัวแล้วเด้ เป็น2เนาะค่ะเนาะ อันของช่อเชษชัยเป็น3เอาเมื่อนี้อาจจะแตก3ตัว มาติดตามชมชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4หน่อยถึง5หน่อย1กับ3 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี19 10 39 30เบิ้ลก็จะเป็น11 33 3ตัว3หาง139 130 113 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่19แล้วก็10นะค่ะเอาแคปหน้าจอ3ตัวเน้นหางเดียว139เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขล็อกกิ๊ก พารวยเนาะ เลขล็อกกิ๊ก เข้าไปรอบ VIP 5225บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอเนาะแต่ก็ผ่านเลยค่ะเด้อผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขล็อกกิ๊กติดตามชม เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 4 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 47 48 67 68 เบิ้ลก็จะเป็น 44 66 3 ตัว 3 หาง 647 648 664 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 47 48 3 ตัวเน้นหางเดียว แข็งแข็งพ่อแม่พี่น้อง เน้นไปที่ 647 เด้อค่ะ แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณล็อกกี้พารวยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นเลขมีที่มาคือบ่หยังถ้าเล่นสงกรานต์บ่เลขมีที่มานี่ถ้าเล่นสงกรานต์สิคือของมาดามวันนี่ถ้าแต่เล่นสงกรานต์ไหลแล้วบ่ไปฮอดฮานอยอ่ะมื้อนี้มื้อใหม่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 3 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 57 58 37 38 เบิ้ลก็จะเป็น 33 55 3 ตัว 3 หาง 537 538 557 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 37 38 3 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 537 538 เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณกับบ่ไปเนาะเอาซองสุวรรณกับบ่ไปมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะซองสุวรรณก็ไม่ไป วันนี้วันใหม่ไปใหม่ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง 5 นอย 6 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 60 61 80 81 เบิ้ลก็จะเป็น 66 88 3 ตัว 3 หาง 3 ตัวก็จะมี 680 681 668 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 80 81 3 ตัวเน้นหาง 2 หางเนาะค่ะ 3 ตัวเน้น 2 หางก็จะมี 680 681 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณวันนี้เนาะอ่ะไปรอบได้ก็คอยปังๆเด้อมื้อนี้เด้อต้องไปแท้ละมื้อนี้ของซองสุวรรณอ้าวของเซียนหนุ่มก็บ่ไปมื้อนี้ต้องเตรียมตัวเด้อมื้อนี้เด้อเตรียมตัวไปเล่นสงกรานต์ที่ฮานอยเด้อซองสุวรรณกับเซียนหนุ่ม ไปเที่ยวฮานอยวันนี้ไปเล่นสงกรานต์ที่นั่นจะสนุกกว่าเนาะไปจักสองรอบสามรอบก็ได้มื้อนี้อะว่าไป อาเซียนนมให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย1กับ3ตัวเดิมพ่อแม่พี่น้อง แต่เพิ่มเติมจะเป็นความปังตัวติดบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ1กับ3ตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง1718 3738เบิ้ลก็จะเป็น11 33 3ตัว3หาง137 138 113 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่37 38 3ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่137 138แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามกับโบยางเนาะของดารามาดามกับโบยางต้องกราบขอโทษขออภัย วันนี้วันใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่แต่ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ของมาดามมื้อนี้มาไปใหม่พ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนี้สงสัยเมื่อยบ่เล่นสงกรานต์หลายบ่ไปนำหมู่ วันนี้มาดามให้รูด4นอยถึง5นอย6เม็ดเดียว2ตัว4หาง67 68 69 60เบิ้ลจะเป็น66 3ตัว3หาง8 6 7 8 6 9 8 6 0 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่67 68 3ตัวเน้นหางเดียว8 6 7แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ มาดามเนาะค่ะเนาะเอาเสียงโทรศัพท์เขาก็เลยเบิ่งอยู่พ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องอ่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีกราบขอบคุณขอบคุณเซียนๆเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ